เจอแล้วค่ะไม้เซลฟี่ที่ตามหาไม้เซลฟี่บลูทูธ 3 in 1 ไม้เซลฟี่บลูทูธพร้อมปุ่มรีโมทมาพร้อมขาตั้งไม้เซลฟี่รีโมทชัตเตอร์ขาตั้งกล้องมาค่ะวันนี้พี่เมย์พี่ล๊อตรีวิวจะมาแกะพัสดุตัวนี้กันนะคะ น้องเป็นไม้เซลฟี่ค่ะพี่เมย์ตามหาตัวนี้มานานแล้วค่ะ น้องมีสีเดียวก็คือสีดำแบบนี้เลยนะคะ และพี่เมย์จะบอกว่าสีดำหรูหราหมาเห่ามากพี่เมย์ชอบมากๆเลยค่ะพอแกะกล่องออกมาแล้วก็จะได้ไม้เซลฟี่สีดำหรูหราแบบนี้เลยนะคะ น้องเป็น 3 in 1 เลยนะ ใช้งานได้แบบ 3 ฟังก์ชันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าน้ำหนักเบามากค่ะชอบมากเลย เขามาพร้อมกับรีโมทแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันดูสำหรับตัวนี้นะคะ น้องสามารถยืดได้ทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องเลยค่ะ แล้วก็ขาตั้งแบบนี้เลยพี่เมย์ชอบมากเลยค่ะ เวลาถ่ายทำคลิปนะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เหตุผลหลักเลยนะคะ ที่ซื้อน้องมาก็คือเอาไว้ถ่ายคลิปค่ะในห้องในโต๊ะทำงานของเรา มีขาตั้งแบบนี้ก็สะดวกสบายดีค่ะ อีกอย่างพอพกน้องไปข้างนอกก็สามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอได้แบบสะดวกสบาย เพราะน้องมีทั้งรีโมทนะคะ แล้วก็มีตัวจับที่แบบว่ายืดได้ยาวมากๆเลยค่ะ สามารถถ่ายได้แบบทุกมุมเลย หมุนซ้ายหมุนขวาได้แบบสบายสะดวกมากขึ้นค่ะจะตั้งก็ได้จะถือก็ได้สะดวกมากๆ เดี๋ยวเรามาทดสอบรีโมทกันนะคะ กดค้างเพื่อเปิดใช้งานค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธของเราได้เลย พอเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ จับคู่กันเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราก็สามารถกดถ่ายได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ ได้สะดวกสบายเลยค่ะ สามารถเก็บรีโมทได้ไว้เหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะ เวลาใช้งานก็สะดวกสบายมากๆ ได้ภาพแบบ 360 องศาเลยค่ะ หากใครกำลังมองหาไม้เซลฟี่ดีๆ สักชิ้นหนึ่งก็แนะนำเลยค่ะ ที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปนี้ ไม้เซลฟี่ 3 in 1 ตัวนี้เลยค่ะ